โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ step จูนรถแบบเร็วๆนะครับ จูนแบบง่ายๆนะครับ นี่เลยนะครับ ก็คันนี้เป็น หนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี นะครับ รหัสกล่อง เค ห้าสิบแปด นะครับมาเลยนะครับก่อนอื่นเราก็เข้าโปรแกรมครับ จูนโปรนะครับ จูนโปรแล้วก็มาเลือกนะครับ เลือกไฟล์ตรงนี้นะครับ เลือกไฟล์ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเลือกไฟล์นะครับ ทุกครั้งกด close bin ก่อนนะครับ เพื่อเคลียร์ไฟล์เก่าก่อนแล้วก็เลือกไฟล์ทีนึงนะครับ กด Open Bin นะครับ เลือกไฟล์ที่เราต้องการนะครับ ไฟล์ส่วนใหญ่เราเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นรหัส เค ห้าสิบแปด นะครับ อยู่ในนี้นะครับ ไฟล์ bin เอ็กซ์ ดี เอฟ เลือกไฟล์ bin ก่อนนะครับ หกสิบสี่ แอล อี ดี นะครับ หรือดูรหัส เค ห้าสิบแปด นะครับ นี่ เค ห้าสิบแปด นะครับ ดูให้เป็นนะครับ หกสิบสี่ เค บี นะครับ อย่างนี้นะครับ หกสิบสี่ เค บี นะครับ หรือ dot bin file นะครับ หรืออย่างนี้ก็ได้ครับ data bin นะครับ สังเกตไหมครับ ไฟล์ด้านล่างใช้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้นี่ อันนี้ ถ้าเจออย่างนี้นะครับ ให้ทำการลบทิ้งนะครับเขาเรียกไฟล์ขยะนะครับ อย่าลืมจะจะใช้นะฮะ พังนะครับ ลบไปเลยนะครับ อ่ะผมลบไปด่วนปึ๊บนะครับ กดเข้าไปครับปึ๊บ ดู เค ห้าแปด ตัวนี้นะครับ อ่าลบลบไฟล์นี้ทิ้งก่อนนะครับปึ๊บ อย่างนี้เขาเรียกไฟล์ขยะใช้ไม่ได้นะครับ อ่า ใช้ไฟล์นี้ได้ โอเคครับ กดเข้าไปครับ เราก็จะได้ไฟล์มาแล้วนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ต่อไปครับ เลือก เอ็กซ์ ดี เอฟ นะครับ เลือก เอ็กซ์ ดี เอฟ เลือกรหัสให้ตรงกันครับ ไฟล์ของไฟล์ bin เป็นรหัส แต่นะ เค ห้าสิบแปด นะครับ ก็คือต้องใช้ เอ็กซ์ ดี เอฟ เค ห้าแปด ครับ เดี๋ยวเรา สิบ ไอ นะครับ ดูง่ายครับ กดไปที่ Desktop นะครับ หาไฟล์ให้เจอนะครับ ใช้ชื่อ เอ็กซ์ ดี เอฟ ชื่อใช้ bin ชื่ออะไรนะครับ ก็ใช้ เอ็กซ์ ดี เอฟ ให้ตรงกันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมใช้เป็น หนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี ก็คือ เค ห้าสิบแปด นะครับปึ๊บนะครับก็กดโอเคครับปึ๊บได้มาแล้วครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจูนง่ายๆนะรถคันนี้เดิมๆนะครับ ลูกค้าต้องการแค่เปิดรอบนะครับ เปิดรอบอันนี้น้ำมันที่ที่ที่เคยสอนนะครับ จูนน้ำมันนะเพิ่มน้ำมันนิดหน่อยครับอ่ะเพิ่มน้ำมันให้นิดนึงนะให้ติดมือหน่อยเผื่อเผื่อลูกค้าไปใส่ลิ้นลิ้นกับใส่แคมนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มให้นิดนึงนะครับ ยกทั้งตารางนะครับ กดอย่างนี้นะครับ กดทั้งตารางเลยนะครับ ไปสัก ศูนย์จุดห้า millisec อ่ะสักหนึ่ง millisec ก็ได้อ่ะไปเลยครับปึ๊บปึ๊บอ่ะประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็กด save ครับผม save เสร็จแล้วก็มาน้ำมันนะครับ น้ำมันในเกียร์นะครับ กดเหมือนเดิมครับปึ๊บนะครับ หรือจะ Copy หน้าเป็นบ้าเมื่อกี้มาวางก็ได้นะครับ อันนี้ผมยกยกอย่างนี้แล้วกันนะครับจำเลขได้อยู่ โอเคครับแล้วกด save ครับผม จุดน้ำมันพอครับไฟส่วนใหญ่ผมไม่ให้ยุ่งนะครับไฟมันดีอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้รถค้ารถลูกค้าเดิมๆนะครับก็แค่เปิดรอบนะครับเดี๋ยวดูกล่องเดิมก่อนว่าเขาให้รอบมาเท่าไหร่นะครับกล่องเดิม ให้รอบมาที่ เก้าพันแปดร้อย รอบนะครับ รอบสูงสุดนะครับแล้วก็ ไฟให้มาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับรอบสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเปิดรอบแค่น้ำมันพอครับ นี่นะครับ นี่น้ำมันนะครับเห็นไหมรอบน้ำมันนะ รถให้มา เก้าพันแปดร้อย ผมเอาแค่แค่หมื่น หมื่นแปดร้อยรอบพอนะครับว่าสปริงวาล์วเดิมนะ ไฮนะครับใส่หมื่นแปดร้อยรอบนะครับติ๊กเป็นสีแดงนะครับติ๊กเป็นสีแดงก่อนนะแล้วก็ โร ใส่หนึ่ง ศูนย์เจ็ดร้อยรอบแล้วกันอ่ะ นะครับให้เสียงตัดชิดๆหน่อยเฉพาะหน่อยครับแล้วก็ ติ๊กเป็นสีแดงครับกด save นะครับ กด save เสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็จะลืมนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับต้อง save ไฟล์ทั้งหมดนะครับ เข้ามาที่ไฟล์นะครับแล้วก็ save bin as นะครับคุณจะได้ตั้งชื่อตรงนี้นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อเป็น เค ห้าสิบแปด อย่างนี้อ่ะ ชื่อนี้ตั้งได้ตามตามความชอบนะแต่ส่วนใหญ่ผมผมชอบตั้งเป็นภาษาอังกฤษเผื่อบางทีคอมพิวเตอร์มันไม่รองรับภาษาไทยอย่างเงี้ย มันจะได้อัดไฟล์หรืออัดอะไรมันจะได้มีไม่มีปัญหา เค ห้าสิบแปด นะครับ อาร์ พี เอ็ม นะครับ หนึ่งศูนย์แปดร้อยอ่ะ อันนี้มีทะเบียนรถด้วยอ่ะทะเบียนทะเบียน อะไรอ่ะ ห้าเจ็ดสองสามให้เราจำได้อ่ะห้าเจ็ด สองสามอย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ย้ายนะครับ ผมจะย้ายไว้ที่เดสก์ท็อปจะได้หาง่ายตอนนี้มันอยู่ในโฟลเดอร์หกสิบสี่ แอล อี ดี อยู่ผมย้ายไปเดสก์ท็อปเลยหน้าแรกเลยนะครับแล้วก็ save ตรงนี้นะครับ save เสร็จปุ๊บเราจะได้ไฟล์ครับตอนนี้เราออกมาครับ ออกมาเข้าโปรแกรมอัดนะครับ อยู่นี้นะครับโปรแกรมอัด พอเข้าโปรแกรมอัดปุ๊บนะครับเปิดกุญแจรถนะครับนี่เปิดรอไว้แล้ว เปิดกุญแจรถนะครับ เมนูแฟลชนะครับ แฟลชแล้วก็มาดูที่ แบตเตอรี่แบตเตอรี่โน้ตบุ๊กจะหมดนะครับอันนี้สำคัญนะครับต้องชาร์จนะจะให้หมดนะ นะครับ แล้วก็มาที่ write นะครับแล้วก็มาเลือกไฟล์ตรงนี้สามจุดนะครับ เลือกตรงสามจุดตรงนี้นะครับ เลือกไฟล์นะครับไฟล์ที่ผมส่วนใหญ่เก็บไว้ที่เดสก์ท็อป กดไปที่หน้าเดสก์ท็อปครับผม เราจะหาไฟล์ของเรานะครับไปกดดู เมื่อกี้ผมตั้งชื่อไว้ ทะเบียนเลขห้าสามสองนะครับแป๊บนึงนะ เค ห้าแปด นี่เจอแล้วครับนี่ ลองติ๊กดูใช่ไหม อ่าถูกต้องครับใช่ครับแล้วก็ กดเข้าไปดูนะครับว่าเป็นหกสิบสี่ป่ะครับ หกสิบสี่ เค บี นะครับเห็นไหม กดเข้าไปปุ๊บนะครับ Start Offset เหมือนเดิมครับ ไฟล์หกสิบสี่ใส่ แปดพัน แปดพัน นะฮะดูดีๆ แปดพัน แล้วก็ checksum ใส่ศูนย์นะครับ เดี๋ยวฝากแค่แบตเตอรี่นะโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กระวังแบตเตอรี่หมดนะครับสำคัญนะครับ เดี๋ยวชาร์จแบตเตอรี่ไปนึงครับก่อนที่ก่อนอัดนะฮะ โอเคครับอย่างนี้นะครับคือแบตเตอรี่อ่อนนะครับผมแนะนำให้อย่าเพิ่งอัดนะครับมีเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโอกาส กล่องหลับได้นะครับเดี๋ยวผมขอชาร์จแบตเตอรี่ก่อนครับอันนี้เป็นเคสกรณีศึกษาเลยนะครับนี่ฮะ อย่างนี้คือแบตต่ำนะครับไม่แนะนำให้อัดนะครับให้แนะนำให้ชาร์จแบตก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นึงครับก่อนอัดจะชาร์จแบตก่อนครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการชาร์จโน้ตบุ๊กแล้วครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องห่วงครับเราเสียบปลั๊กแล้วครับอัดได้เลยครับเปิดกุญแจนะครับ ไปดูกันครับ ปื๊ดไปเลยครับแล้วก็ระหว่างรอครับ ห้ามปิดกุญแจรถเด็ดขาดนะครับแล้วก็ไม่เกินสองนาทีครับเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จูนเป็นหนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี นะครับก็รถคันนี้เป็น รถของยูทูบเบอร์ดังด้วยนะครับช่อง อะไรเฉียดไรเดอร์นะครับติดตาม subscribe ด้วยนะครับขอบคุณด้วยครับที่ให้รถมา วิจัยงานและทดสอบนะครับเพื่อพัฒนาเรื่องของ ข้อมูลรถกล่องหรือเรื่องของไฟล์รถนะครับ มีไฟล์ใหม่ มีไฟล์ใหม่ๆอัปเดตตลอดก็คือรถคันนี้แหละครับให้ข้อมูลมานะครับ นี่ระหว่างรอนะครับ ก็ เราจูนแค่เพิ่มน้ำมันนิดหน่อยนะครับแล้วก็ เปิดรอบที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบนะครับเพราะว่าเปิดมากกว่านี้ไม่ได้เครื่องยนต์เดิมๆสปริงวาล์วเดิมนะครับมีแค่ท่อ ท่อผ่าสเต็ปลูกเดิม นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะฮะหรือกด subscribe ให้ด้วยครับ จะได้มีอัปเดตคลิปใหม่ๆตลอดนะครับเสมอๆครับนี่เลย Alonza Thailand นะครับ ฝากด้วยนะครับ โอเคครับใกล้แล้วครับมาดูกันครับ ก่อนอาจจะลืมนะครับเน้นย้ำเสมอนะครับเรื่องของแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กนะครับอย่าให้พลังงานหมดนะครับถ้าอย่างนี้เสียบไว้ชาร์จได้อยู่ครับ พยายามให้แบตเตอรี่เต็มครับ โอเคครับนี่ครับขึ้น Write Complete Result Good นะครับก็ให้กดโอเคนะครับ กดโอเคเสร็จนะครับอย่าเพิ่งสตาร์ทรถนะครับเหมือนเดิมครับปิดกุญแจรถก่อนนะครับ ปิดกุญแจครับแล้วก็เปิดกุญแจขึ้นครับ นี่นะครับ อ่าไฟ engine ขึ้นปกตินะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็ขึ้นปกตินะครับแล้วก็ตัวมาดู เรื่องของ Data กันครับ เช็ค ที พี ครับบิดคันเร่งดู โอเคครับปกตินะครับอุณหภูมิเครื่องยนต์ ปกตินะครับแบตเตอรี่สิบเอ็ดโวลต์ พอได้นะครับลองสตาร์ทดูครับ อ่าสตาร์ทดูนะอันนี้ลายเส้นหายนะครับ ถอดใหม่แล้วเสียบ โอเคครับจับรถบูเท่าไหร่อาจารย์ ลองเบิ้ลดูครับ โอเคครับ อ่าอันนี้ผมจูนน้ำมันเพิ่มมาหน่อยนะครับเป็นรถเดิมนะอาจจะเบาดับ ถ้าเกิดน้ำมันมันหนาไปครับเครื่องมันจะเบาใช่ไหมครับให้เรามาคลายนี่เพิ่มมาได้นะครับเผื่อลูกค้ารอใส่ดินเร่งนะครับ ครับหรือว่าเราลองติดสักพักนึงครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ ง่ายๆครับเปิดรอบแล้วครับก็เร่งมาไว โอเคครับไปแล้วครับผม ลองใช้ดูครับสวัสดีครับ